สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลไทยกันต่อนะคุณผู้ชมมีหลายรายการนะครับที่ วอลเลย์บอลหญิงสาวไทยเนี่ยจะต้องทำการแข่งขันต่อนะคุณผู้ชมนะทีนี้นะครับแอดมินขอทวนให้นิดนึงนะครับที่ผ่านมาในการแข่งขัน Nation League สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรอบ สิบหก ทีมนะครับซึ่งเป็นรอบที่คัดเลือกให้เหลือ แปด ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งทีมสาวไทยก็ตกรอบไปนะคุณผู้ชมทีมที่ผ่านเข้ารอบนะครับแปดทีมสุดท้ายก็คือโปแลนด์สหรัฐอเมริกาตุรกีบราซิลจีนอิตาลีญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันส่วนแปดทีมที่ตกรอบคือเซอร์เบียแคนาดาโดมินิกันเนเธอร์แลนด์บัลแกเรียไทยโครเอเชียแล้วก็เกาหลีใต้นะครับสำหรับทีมสาวไทยนะครับตารางคะแนนรั้ง อันดับที่สิบสี่นะครับที่มีการแข่งขันเนชั่นลีกรอบคัดเลือกในครั้งนี้แล้วก็ มีแปดคะแนนนะครับสำหรับอันดับโลกตอนนี้นะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังอยู่ที่อันดับสิบห้าของโลกนะครับโดยที่อันดับหนึ่งเป็น ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาแล้วก็มีอิตาลีบราซิลเซอร์เบียตุรกีจีนลงมาตามลำดับนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็น รายละเอียดล่าสุดนะครับเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะทีนี้เนี่ยนะครับจะมีโปรแกรมอีกนะคุณผู้ชมนะครับโปรแกรมนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมระดับเอเชียนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะต้องมีการชิงชัยกันนะครับชิงแชมป์กันในปี สองพันยี่สิบสาม นะ สำหรับ เป้าหมายของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมซึ่งเขาจะแข่งช่วงของเดือนกันยายนที่ประเทศโปแลนด์นะซึ่งเป็นรายการนะครับที่จะต้องทำการแข่งขันทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับรายการต่อไปของทีมชาติไทยคือ ซี วี League นะคุณผู้ชม ซี Volleyball League นะซึ่งเป็น อาเซียนกรังปรีนะครับโดยจะต้องเจอกับคู่ปรับในอาเซียนที่สำคัญอย่างทีมชาติเวียดนามด้วยนะสำหรับทั้งนี้นะครับ เอฟ ซี ของวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยนะครับก็รอชมได้เลยนะครับซึ่งการพบกันนะครับสำหรับในนัดที่จะทำการแข่งขันต่อจากนี้เนี่ยนะครับก็คือ ซี วี League ครั้งที่สามนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แข่งขันสองสนามนะคุณผู้ชมประเภท ทีมหญิง เล็กแรกนะครับแล้วก็ ที่ประเทศเวียดนามนะส่วนระหว่างวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคมนะครับที่ประเทศเวียดนามและเลขสองเนี่ยนะครับ ประเทศไทยนะเป็นเจ้าภาพอยู่ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมอันนี้ก็เป็นรายการที่เราจะต้องทำการแข่งขันนะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับชื่อรายการนะครับก็คือรายการ ซี วี League นะคุณผู้ชมหรือว่าอาเซียนกรังปรีนะ อันนี้ก็จะเป็นรายการต่อไปนะคุณผู้ชม ทีนี้นะครับสำหรับ รายการนะครับอีกรายการหนึ่งที่เราจะต้องทำการแข่งขันต่อก็คือเรื่องของการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะคุณผู้ชมจะทำการแข่งขันในช่วงของวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ ประเทศโปแลนด์นะคุณผู้ชมสำหรับ volleyball world dot com เนี่ยนะครับออกมาเปิดเผยโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกมส์นะครับ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน หกหก ซึ่งมีทีมเข้าร่วมแข่งขันประเภท ยี่สิบสี่ ทีมนะครับแบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีม แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาทีมอันดับ หนึ่งสอง ซึ่งทีมอันดับ หนึ่งสอง นี้ก็คือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในแต่ละกลุ่มนะผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะ ทีนี้นะครับสำหรับ วอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่ม ที่เป็นกลุ่ม C นะคุณผู้ชมซึ่งกลุ่ม C นะครับจะแข่งขันที่ประเทศโปแลนด์นะคุณผู้ชมแล้วก็จะประกอบไปด้วยคู่แข่งดังนี้นะก็คือสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่านะแล้วก็อิตาลีแชมป์ VNL สองพันยี่สิบสอง ด้วยเยอรมันโคลัมเบียเกาหลีใต้และสโลวาเกียนะโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกเนี่ยสาวไทยจะพบกับเยอรมันซึ่งการแข่งขันจะเริ่มขึ้น ก็คือวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดอื่นๆเดี๋ยวแอดมินจะลงคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นรายการใหญ่รายการหนึ่งนะคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะ ซึ่ง ทีมสาวไทยนะครับถ้าเกิดว่า ได้ปรับทีมแล้วเนี่ยนัดนี้อาจจะแก้ตัวในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือ แก้ตัวแทนได้นะคุณผู้ชมก็รอติดตามชมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจไม่ต้องกดดันกันนะคุณผู้ชมก็คือเรานะครับก็ให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับถ้าเรารักกันเราต้องให้กำลังใจแล้วก็นำไปสู่นะครับการปรับปรุงแก้ไขต่อไปถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดจุดไหนนะทีนี้เนี่ยสำหรับโค้ชด่วนนะครับ ล่าสุดเนี่ยได้ออกมาตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับที่มีการแพ้รวดเลยนะในศึกเนชั่นลีกสนามที่สามเนี่ยที่บ้านเรานะครับเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกความเคลื่อนไหวของโค้ชด่วนนะครับซึ่ง สำหรับการแข่งขันนะครับทั้งสามสัปดาห์ทั้งสามสนามจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ทีมชาติไทยนะครับนัดล่าสุดที่แพ้บราซิลไปเนี่ยนะครับซึ่งบราซิลอันดับที่สามของโลกนะคุณผู้ชมย้ำบราซิลนะอันดับที่สามของโลกนะส่วนทีมสาวไทยเนี่ยอันดับที่สิบห้าของโลกนะคุณผู้ชมซึ่งบราซิลเอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบหกแล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ซึ่งเซตที่สามเนี่ยคุณผู้ชมที่ดูการถ่ายทอดสดรู้ดีว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสูสีบราซิลถึงขั้นทีมระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะรวนเลยนะคุณผู้ชมซึ่งสาวไทยเกมรุกดีมากนะแต่ว่าด้วยความที่บราซิลเขามีแข็งแกร่งนะครับในเรื่องของระบบทีมแล้วก็เรื่องของเกมรุกนะครับรวมถึงเรื่องของการเสิร์ฟที่หนักเนี่ยนะครับทำให้เขาชนะเราไปนั่นเองหลังจบเกมนะโค้ชด่วนเนี่ยได้ยืนยันว่าสำหรับในเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยจะเดินหน้าต่อทำทีมต่อไปโดยระบุว่าหลังจากนี้เราคงต้องเตรียมตัวกันมากขึ้นนะใส่ใจในเรื่องของกล้ามเนื้อความแข็งแรงมากขึ้นเพราะเรามีเกมที่สำคัญในเรื่องของการคัดโอลิมปิกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีการเตรียมทีมต่อเนื่องให้พอสมควร จากนั้นเนี่ยโค้ชด่วนถูกถามว่าอนาคตหลังจากนี้โค้ชด่วนวางแผนยังไงต่อครับ อนาคตคืออะไรครับอ่าโค้ชด่วนว่าอย่างนั้นนะครับอนาคตคืออะไรถ้าบอกว่าอนาคตของผมนะหรอคำถามนี้ตอบดีไหมผมพูดไปแล้วครับ ถ้าให้แอดมินแปลก็คือโค้ชด่วนก็เดินหน้าทำทีมต่อไปนะคุณผู้ชมนะนี่ก็เป็นในส่วนของความเคลื่อนไหวของโค้ชด่วนนะครับซึ่งแอดมินก็เชื่อว่าโค้ชด่วนเนี่ยเขาก็จะต้องมีในเรื่องของการปรับระบบแก้ไขทีมให้มีศักยภาพยิ่งขึ้นก็ต้องติดตามแล้วก็ให้โอกาส ในโค้ชนะครับได้ทำหน้าที่ต่อไปคุณผู้ชมคือเกมบราซิลเนี่ยในเกมที่สามเนี่ยเขาแก้เกมดีนะโค้ชด่วนอะเท่าที่เราได้ดูนะคือถ้าเกิดว่า เราสามารถที่จะตามแต้มสำคัญได้เนี่ยเกมที่สามแอดมินว่าพลิกล็อกชนะได้เลยนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็มารอดูคุณผู้ชมค่อยตัดสินใจนะครับว่าจะยังไงต่อนะครับในเรื่องของความรู้สึกเรานะก็คือให้โค้ชด่วนเนี่ยนะครับลองทำทีมให้ดีที่สุดนะคุณผู้ชม เรามาดูเรื่องของช่วงการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คุณผู้ชมแอดมินเชื่อว่าการรวมทีมของสาวไทยตอนนี้ถ้าเกิดว่าฝึกซ้อมด้วยกันเข้ากันได้ดีแล้วเนี่ยนะครับจนถึงช่วงเดือนกันยายนแล้วก็ แข่งโอลิมปิกเนี่ย เราดูนะครับในเรื่องของการเล่นจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราค่อยมาพูดคุยกันใหม่นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับโค้ชของแคนาดานะคุณผู้ชม แซนนอนวินเซอร์นะโค้ชของแคนาดาเนี่ยนะครับได้ออกมาพูดถึงเมืองไทยชาวไทยนะครับบอกว่าปลื้มมากๆเลยนะครับชาวไทยให้การต้อนรับดีมากและคอยเชียร์ตลอดเกมเลยนะครับเขาชอบมากเลยนะซึ่งหลังจบเกมแซนนอนวิเซอร์นะครับกุนซือวอลเลย์บอลทีมแคนาดาเปิดเผยว่า ทีมชาติแคนาดาเนี่ยชนะมาสามนัดแล้วในสนามที่ประเทศไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ วี เอ็น แอล การต้อนรับของแฟนชาวไทยนั้นสุดยอดมากแน่นอนค่ะว่าแรงสนับสนุนของแฟนชาวไทยช่วยทีมแคนาดาได้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พวกเราเหนื่อยล้าจากการแข่งขันยาวนานของ วี เอ็น แอล แฟนๆในเมืองไทยให้กำลังใจกันอย่างมากเลยฉันไม่รู้ สึกกดดันในการเป็นโค้ชผู้หญิงคนเดียวใน VNL นะคะฉันเป็นโค้ชแน่นอน ทุกทุกคนที่ทำหน้าที่โค้ชในระดับนี้คงรู้สึกกดดันบ้างแต่ไม่ได้กดดันเพราะฉันเป็นผู้หญิงแต่กดดันเพราะฉันคือโค้ชระดับโลกแห่ง VNL ค่ะแฟนชาวไทยนั้นเจ๋งมากไม่น่าเชื่อว่าจะมาชอบทีมชาติแคนาดาเราได้ยินเสียงเชียร์คุณส่งมาถึงพวกเราเนี่ยเราเห็นพวกคุณหลังเกมเป็นความทรงจำที่ดีมากในการเป็นโค้ชและการได้พาทีมมาเล่นที่ไทยสุดยอดมากๆค่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกของโค้ช ของทีมชาติแคนาดานะ เขาก็ชอบเมืองไทยนะครับกองเชียร์ชาวไทยนะครับให้การต้อนรับที่ดีแล้วก็แอดมินก็เห็นนะครับพี่น้องคนไทยเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของทีมชาติแคนาดาหลายคนนะเข้าไปชื่นชมนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารักนะครับเขาก็มองประเทศเราเป็นประเทศที่ดีงามนะคุณผู้ชมนะทีนี้นะครับสำหรับอัชราพรเนี่ยนะครับ ได้ออกมาเปิดใจนะครับยันเรื่องดราม่าไม่มีผลทำให้ฟอร์มแกว่งนะเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เพื่อใครตอนนี้นะครับสำหรับเพียวอัชราพรเนี่ยนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยว่าวันนี้เราก็ยังชนะไม่ได้แต่รูปแบบเกมวันนี้ทำให้เห็นแล้วว่าเราสู้ได้และพยายามกันมากๆนะครับดีใจที่เรา เค้นความอึดอัดในใจและทำออกมาได้ค่ะดราม่าที่เกิดขึ้นไม่ได้มีผลอะไรค่ะเรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรและทำเพื่อใครถือเป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตค่ะดีใจมากๆที่แฟนๆยังเชียร์และให้กำลังใจผลแพ้ชนะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังแต่มีคนส่งกำลังใจเรารับรู้ได้หมดเลยทั้งคนที่มาเชียร์รอรับส่งหนูอยากเป็นตัวแทนเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ VNL ตอนแรกเราก็หวังถึงรอบแปดทีมถึงจะไม่ได้ไปต่อแต่เราก็ได้หลายๆบทเรียนที่ต้องนำมาแก้ไขและปรับปรุงทีมเราต่อไปให้ดีขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นคำพูดเปิดใจของเพียวอัชราพรนะครับ ซึ่งแอดมินก็ถือได้ว่านะครับเพียวเนี่ยทัศนคติเขาก็ดีนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มาดูนะครับในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขนะครับในเรื่องของเกมแล้วเราก็มาลุ้นเชียร์กันในช่วงของการคัดเลือกนะครับโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ดีกว่าคุณผู้ชมนะครับก็เอาใจช่วยสาวไทยนะครับให้ทำให้ได้นะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้แอดมินก็เชื่อว่าด้วยแรงศรัทธานะครับด้วยความตั้งใจของวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยเนี่ยนะครับก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะคุณผู้ชมทำให้ทีมสาวไทยไปสู่ศักยภาพที่ดีระดับเดิมแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยจะเป็นตำนานคงอยู่นิจนิรันดร์แอดมินเชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามีจุดเริ่มต้นนะครับจากทีมรุ่นพี่เจ็ดเซียนมาแล้วเขาก็สานต่อกันมาเรื่อยๆคุณผู้ชมแอดมินอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยย้อนไปปี สองพันยี่สิบสอง ว่าทีมสาวไทยเล่นอย่างไรชนะได้อย่างไรแล้วความพิสดารในเกมรุกมันเป็นยังไงนะครับ ใครที่ติดตามวอลเลย์บอลอาจจะรู้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับโค้ชด่วนก็คือคนที่วางแผนเกมทำให้ทีมสาวไทยชนะได้คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าโค้ชด่วนเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะทำได้นะ แต่แค่ว่าเราก็จะต้องให้โอกาสโค้ชในการที่จะไปปรับเปลี่ยนแผนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกันต่อ ในช่วงของการคัดเลือกโอลิมปิกต่อไปนั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬา